โอ้ยแบบพอ
เอาตรงไหนร้อนเช็ด
เช็ดตรงไหน
ตรงไหนร้อนก็เช็ดดิ เช็ด เช็ดในตัวให้แม่โอ้เก่งจังเลยเนาะ
ตรงไหน
ตรงไหน ตรงไหนร้อนอีก หน้าน่ะร้อนนะ
เดี๋ยว
บิดบิดบิดให้มันมาด บิดให้มันทั่วดิ มันยังย้อยอยู่เลยน้ำนะ บีบบีบบีบ
อยู่ ใช่แล้ว
เอาอันเล็กนะเอาเล็กมาใช้อันเล็กนะ ตรงหน้าผากแม่นะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนกับอันหน้านะ มันใหญ่เกินนะนั่นนะเอาผืนนั้น
แม่
มันจะหก
พ่อถือก่อน
เอาวางไว้ดิ เออเอาผืนเล็กนู่นไปชุบน้ำใหม่
เนี่ย
อันนั้นไม่ใช้มันใหญ่เกินก็เนื้อบิดไม่ได้
แม่ยังไง
อันนั้นน่ะผืนเล็กอ่ะแช่น้ำใหม่แล้วก็บิด เออก็เนื้อบิดได้ผืนเล็กอ่ะ เอาเช็ดหน้าให้แม่บ่านี่ เช็ดหน้าเลย เช็ดโอ้คุณหมอจัดการเช็ดเลยโอ้ เช็ดตรงไหนบ้างครับคุณหมอ
หนูเช็ดจมูก
เช็ดจมูก ตรงไหนจะตรงไหนร้อน
ไม่มีร้อน
ตรงไหนร้อนครับคอร้อนเปล่า
ขอ
อ๋อตรงไหนร้อน หน้าผากอะร้อนอ่ะ
ใส่ก่อน แม่ใช้
อ๋อปกไว้อย่างนั้นเลยโอเค